สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ Afeenee the game นะคะวันนี้นะจะมาให้ดูสกุชชี่ที่แบบยังแบบยังอยู่บนหลังคาที่เราลงคลิปไปคลิปนั้นนะคะ ก็คือมันยังอยู่เลยนะคะ ตอนนั้นฝนตกหลายรอบมากนะคะ มันก็เลยคว่ำไปเนี่ยให้ดูนะคะ นี่นะคาปิบาซันดอกไม้นะ <laughs> อยากได้มาก แต่ว่ามันเอาไม่ได้เพราะสังกะสีมันก็เป็นแบบจึ๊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 บอย่างนี้ใช่ไหมล่ะนะคะดูสิเนี่ยให้ดูแบบชัดๆ นี่ที่จริงมันอยู่ตรงนี้ที่บอกไปแล้วที่จริงมันอยู่ตรงนี้แล้วก็เพื่อนเขียนให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะไหนนี่มันช่างชอบจริงๆนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้เรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย